กราบสวัสดีชาวไทยหายใจเป็นเครื่องยนต์ทุกท่านนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับนะครับหมอเพียวนะครับ หมอเพียวจะทำการนะครับล้างรถนะฮะ โดยใช้นะฮะ <laughs> ใช้อะไร <laughs> โดยใช้ปืนนะครับ โดยใช้ปืนฉีดน้ำนะครับ เป็นกระบอกฉีดธรรมดานะครับ ที่อาศัยนะ อาศัยลมนะครับ ลมที่มีปริมาณไม่มากนะฮะ พวกนี้มันแรงดันมันไม่ค่อยเยอะนะครับ คราบสกปรกมันก็ไม่ค่อยหลุดแบบเต็มร้อยนะฮะ แต่มันก็เป็น สำหรับคนที่ เอาไว้รดน้ำต้นไม้อะ ล้างรถก็ได้ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะใช้ขวดเดียวเสมอไปนะครับ ต้อง ใช้น้ำหลายลิตรพอสมควรนะครับ เพราะว่าขวดที่ใส่ไปก็จะเป็น หนึ่งจุดสองห้า นะครับ เป็น อันนี้เป็นซันไล นะครับ ซันไล แต่อันนี้ก็จะเป็น น้ำยาล้างรถนะฮะ ที่ คิดขึ้นเองนะฮะ แต่ก็ยังไม่ได้ทำพวก พวกสีนะครับ ถ้ามีสีจริงๆมันก็จะสวยนะฮะ แต่ว่าไม่ได้ทำสี นะครับ ทำแต่ไฮยีนนะฮะ พูดแค่นี้ก็รู้แล้วว่าไฮยีนคืออะไรนะ <laughs> เผย เผยกรรมวิธีทำออกไปแล้วนะ ทีแรกว่าจะไม่พูดก็ยังไงก็ ต้องพูดนะฮะ สักวันเราต้องพูดนะฮะ เพราะว่าการให้ความรู้นะฮะ เป็นวิทยาทานแก่คนที่ ต้นทุนน้อยนะฮะ แต่อยากจะล้างนะฮะ คราบสกปรกให้สะอาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคราบ คราบอะไรดี คราบดินนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นดินเหนียวนะครับ คราบน้ำมันนะครับ สิ่งสกปรกที่มันติดอยู่ตามรถเรานะฮะ เชื่อว่าคนรักรถต้องศึกษามาพอสมควรนะครับ ในด้านของน้ำยาล้างนะฮะ และก็แว็กนะฮะ นะครับ ยังไงก็ ไปล้างเลยดีกว่านะครับ